สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงเที่ยงของมือวันที่2เดือนกุมภาพันธ์ค่ะปีพุทธศักราช2568นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางจากปู่ป่าช้านะคะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับแนวทางของปู่ป่าช้างวดที่ผ่านมาปู่เราให้70นะคะพี่น้องคะเสียดายอีหลีถ้ามีศูนย์อีกตัวหนึ่งของปูเราเขา3ตัวตรงนะคะพ่อแม่พี่น้องมานี่นะคะแนวทางของคนขับรถของปู่ป่าช้าเนี่ยเพิ่นกะรับประกัน7มาบนล้านเปอร์เซ็นต์7กะมาอีหลีนะคะแต่ว่าจับคู่เราบ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะ เอามื้อนี้นะคะปูเราก็เลยมาวางแนวทางต่องวดนะคะพี่น้องคะสำหรับแนวทางของปู่ป่าช้าค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันนะคะ
เจริญพรญาติโยม FC ทุกผู้ทุกคนมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่2 กุมภาพันธ์เนาะ
ค่ะ
พุทธศักราช2568เป็นมื้อหลังจากหวยออกมื้อหนึ่ง บ่แม่นแก้ตัวเด้อเสียงหลวงปู่ป่าช้ากับคนขับรถทำให้โยมและ FC เสียเงินเสียทองบ่ถึงลาวถึงหวยไทยบ่ถือ นะบ่ถือกะบ่ได้ว่าดอกแต่ว่าสู้กันต่อไปแล้วเต้าลวงวัฒนาเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้บอกตรงๆว่า คนขับรถหลวงปู่ได้ ตอนแรกมันก็มาขอไปกดเงินมันก็ไปซื้อหยังบุเลยไปกดให้มันเงินมันไม่อยู่แสนกว่าบาทก็เหลืออยู่ 4,000 กว่าบาทติด บัญชีน้ำหลวงปู่นี่ล่ะ
ค่ะ
มันใส่ลงบัญชีน้ำปูพอดีกดเรียบร้อยแล้วกันไปแล้ว บัดนี้ได้ยินข่าวแล้วเมื่อเช้านี่อยู่อำเภอกระปือ จังหวัดระนอง เหมารถไป 8,000 นะ
เพิ่นคือตอนนี้เพิ่นบ่ได้อยู่กับปู่ติค่ะปู่
หนีละมันหนีมันว่าบ่ถือเลขมันอายมันว่าคันบ่ถือนี่ สิบ่เห็นหน้าแต่ก็ขอเดินทางไปตามกรรมตามเวรว่าจังซี่
โอ้ยแต่เรียตน
ลูกบ่มีเด้
ค่ะ
เมียก็บ่มีเด้ยาบ่สูบเบาบ่กินอยู่นำกับปี 49คนขับรถแต่ว่าบัดนี้หลวงปู่ด่ามันบอกว่า ถ้าแน่จริงให้บอกมันว่ารับรองจังซั่นจังซี่นะแต่หลวงปู่ก็เลยว่า มันก็ใจดีเลยที่แรกบอกไปให้กดเงินมันละหรือว่า 4,000 กว่าบาทแล้วก็เลยไป น้องสาวโทรมาแล้วว่าฮอดสวนกาแฟแล้วอยู่อำเภอ กระปือจังหวัดระนองเหมารถมา 8,000 พะนะ
อืม
เขาเสีย10,000พอดีรถปิกอัพเหมาไป 8,000 ฮอดเรียบร้อยแล้วฮอดว่า6 โมงเช้ามื้อเช้านี้พะนะ
ค่ะ
อำเภอกระปือเนาะจังหวัดระนองเลี้ยวฮอดชุมพรเลี้ยวขวาเคยไปอยู่เพราะว่าตอนนี้นะมีน้องสาวคนเดียวล่ะมันก็บ่มีเมียดอก
ค่ะ
ช่างมันบอก <laughs> หลวงปู่หัวเราะมันว่ามันขับสร้างมาเกิดจังซั่นติกูจักเลขจริงจังซั่นจังซี่แต่มันก็ถืออีหลีนี่โยม
แต่ว่าเพิ่นก็รับประกันให้เพราะว่า7มันก็มาบนอีหลีนะคะล้านเปอร์เซ็นต์ก็มาอยู่นะคะปู่
รับประกัน7แม่นอยู่บัดพอดีกับ7ก็มาบนอยู่วิ่ง7ก็แม่นอยู่ดอกแต่ว่า เสียใจ FC แล้วก็คุณผู้ฟังให้มันไปแต่ก่อนจักวางใจข้าวทุกคนมันคิดฮอดมันสิมาบ่คิดฮอดก็บ่ตาม
ค่ะปู่
แต่ตอนสิมา ก็มีเงินได้แสนกว่าบาทก็ไปเนาะเหมารถไปแค่8,000ฮอดกระปือจังหวัดระนอง สวนกาแฟเคยไปอยู่แต่บ่ตามหลวงปู่บ่ตามดอก หลวงปู่ผู้ยักษ์ของอยู่แต่หลวงปู่บ่ตามเพราะว่าหลวงปู่สิอยู่ตามภาษาหลวงปู่ก็มีคนขับอีกคนหนึ่งอยู่ดอก แต่ว่าคนนี้เขามีความกลัวเอิ้นเอาจึงได้เพราะว่าคนนี้มันอยู่น้ำตลอดนะหมอนี่นะ
ค่ะ
บัดนี้ก้าวเข้าเรื่องเข้าเนาะวันที่2 กุมภาพันธ์เด้อต่องวดเลยเพราะว่ามื้อคืนนี่ หลวงปู่กลับไปฝัน เห็นคิดหลายก็บ่จักก็นอนตอนตี 1จะค่อยหลับ กินยานอนหลับจะค่อยหลับว่าคิดน้ำมันหลายนะมันไปจังไดมากไดยันเขายันมันเขาเอาเงินมันหลอกเงินมันนะ
ค่ะ ค่ะ
นั่นแสนกว่าบาทมันก็ไปล่ะ พอดีก็เลยฝันคิดน้ำลายฝันว่าผีบอกผีสมนอนล่ะมารายงานตัว ว่าหลวงปู่ไม่ต้องคิดน้ำเล่าดอกไอ้คำไอ้คุณน่ะ เล่าลูกว่ามีเมียมีเราไปดีแล้วเรามาสั่งหมวดหนูแล้วแต่ว่ามาสั่งบอกฮอดเลขเราบอกไว้แต่ว่าหนูว่าบอกเราโตแล้วบอกหนูสิบอกโตหนูบอกหนูได้ปะนะหมูไอ้น้องแซมนะ
อืม ค่ะ
ก็เลยบอกว่าวันที่16 กุมภาพันธ์นี้ ถ้าบ่ออกวันที่16นี้บอก FC บอกญาติโยมทุกผู้ทุกคนบ่ต้อง ให้มาบอกอีกต่อไปหนูก็อยู่ตามภาษาหนูผีที่เว้าเนี่ยมาบอกข่าวนะ
ค่ะ
บอกว่าวันที่16นี้ใจเลยเอา3โตเลยบอกตรงๆรับประกันได้เลยดีกว่าพญคำคุณคนขับรถหลวงปู่พุ่นละนะ ก็เตรียมปากกาแล้วโยมเนาะ
ค่ะ
มันบอกว่า898แต่หลวงปู่ว่าเก้าบ่มีดอกหลวงปู่เลยวางสิเอาคันบ่มีก็878ที่เห็นว่า878มาล้านเปอร์เซ็นต์นั่นน่ะ
แปะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าจะวิ่งก็วิ่ง8โดดบนนะวันนี้ล่างเดี๋ยวค่อยว่ากันนิดนึงไกลๆแต่ว่าเอาบนไปก่อนเพราะว่า สงสารโยมให้โยมหาซื้อลอตเตอรี่หรือว่าซื้อไว้898หลวงปู่ว่าบ่มีดอกเก้ามีแต่8ละ ปู่วางสิมันเลยอาคา787เลย
ค่ะ
หรือว่า780นี่ก็พอใจแล้วมันว่าจังซี่ผีนี่
ค่ะ
ในความฝันเด้อหลวงปู่ไอ้ปราสาทบ่มันความคำนวณเนี่ย เป็นหลวงปู่ว่าแต่ว่าก่อนหลวงปู่ก็ให้70มันก็ไกลเนาะมันเอาศูนย์ต่อไปเนาะ
ค่ะปู่
<laughs> จำได้บ่
จำได้ค่ะปู่คะ
บอกว่า64กับ70 70ไอ้73 73มัน70เด้อมันก็เป็น0 0ต่อไปแต่หลวงปู่ปราสาทบอกตรงว่าบ่ซื้อหวยและบ่นั่นเด้อ บอกได้อยู่แต่ว่าบอกเรียนผีเรื่องต่างนี่แหละแต่ว่าสิบอกเป็นโตหลวงปู่บ่บอก
ค่ะ
เมื่อนี้วันที่2 กุมภาพันธ์วันที่2 กุมภาพันธ์เด้อโยมจำอีกทีนึง สำหรับผู้ใดที่ได้รับน้ำมันเลี้ยงผาหรือว่าสมุนไพรแล้วก็กรุณาโอนเงินให้หลวงปู่เด้อถ้าผู้ใดยังบ่โอนก็เหลือประมาณสัก 8-9 พันนี่ล่ะแต่ว่าบ่ท่วงไปดอกถ้าฟังรายการอยู่ก็โอนแน่ค่าสมุนไพรล่าสุดมีคนมาหาพระคือกันนี่ล่ะมาหาเราตัดใส่ข้างในอ่ะตัดใส่ 2 นิ้วแล้วต่อกันนะ
อืม ค่ะ
บัดนี้ได้มาแล้วได้9 ปี 10 ปีแล้วมันมาอักเสบมาขึ้นมาปวดเอาไปกินหายไหมโยมสมุนไพรไปกินหายเลย
อืม ค่ะ
เพราะว่ามันดีหรือฉะนั้นผู้ใดอยากได้ก็โทรมาถามตามเบอร์น่ะเบอร์โทรศัพท์ก็บอกไปหลายเทื่อแล้วเนาะ
ค่ะ
แต่คนที่จำได้ก็จะบอกดูหลายก็ให้มาโทรถามเบิ่งหรือบัดนี้ผู้ใดสิถามเลขถามเบอร์บ่ต้องมาโทรถามหลวงปู่เด้อให้ฟังกับเบิ่งแล้วรวยเด้อบ่ต้องโทรมาถามหลวงปู่ว่าตัวใดดอกหลวงปู่ก็บ่บอกว่าให้ฟังให้เบิ่งหรือว่าให้ชมรายการ YouTube ของเบิ่งแล้วรวยเอามื้อนี้เฮาคือบ่โดนแข็งนะ
เอ้าบ่ทัน <laughs> บ่ค่ะของก็ 16นาทีแล้วค่ะปู่คะอันตัวเลขมีตัวใดแน่ก่อนค่ะปู่
7 นาทีกว่าแล้ว เอาสัก สรุปแล้วผีมาบอกหลังจากคนขับรถมันหนีไปตอนนี้ได้ยินข่าวว่าไปอยู่น้ำหนองสาวอยู่ห้วยกาอยู่สวนกาแฟอำเภอกระปือจังหวัดระนองเด้อคุณทั้งใจคุณละเหมารถไปทั้งหมด 8,000 เหมาปิกับไป
ค่ะ
8,000 บาทนะเพราะว่ามันมีตังค์อยู่แสนกว่าบาทอยู่แล้วไปฮอดพี่น้องก็ดีใจน้ำหลับแต่ว่าบ่ตามดอกผู้บ่ตามแล้วถ้าสิมาคันมาเอาคือเก่าเพราะว่ามันทำให้ FC เสียเงินแล้วก็ทำให้ผู้นั้นเสียเงินนะฉะนั้นก็ขอให้บอกว่าผีมาบอกขึ้นมู่ของน้องแต้มมาบอกข่าวพร้อม
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าเลขงวดวันที่16นี้ให้ซื้อเลย898แต่ว่าหลวงปู่ว่าเก่าบ่มีเขาเรียกว่าคันเก่าบ่มีเอา878โลดนะ
ค่ะ
878งวดวันที่16ฉะนั้นก่อนที่จบนี่กาขออำนวยพรบอกทีนึงเลยเนาะเบอร์โทรศัพท์กา 0813836798 อยากได้สมุนไพรรักษาโรคกระเพาะโรคหยังได้หมดทุกชนิดพร้อมโดยผ่าตัดแขนหักแขนห่านเป็นแผลฝีหนองเหลือทั้งหมด12 ขวดแต่ผู้ใดเร็วก็ได้ผู้ใดช้าบ่ได้เด้อเศร้าแล้วเศร้าเลยหมดแล้วหมดเลยบัดนี้7 ปีแล้วเทื่อเฮ็ดมาแล้วนี่ปีที่6แล้วเด้6 ปีนี่เราจะเฮ็ดมาแต่ว่าเฮ็ดแต่เดือนธันวาพอเดือนมกราก็เศร้าเฮ็ดปีละเทื่อเป็นของขวัญโยมนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่นั้นผู้ใดได้ก็โทรมา 0813836798 หลวงปู่ปราสาทเด้อก่อนที่จบความด้วยพ่อญาติโยมทุกผู้ทุกคนแต่ฟังรายการเบิ่งแล้วรวยในขณะนี้อาจสิเว้าหลายก็ครูบาอาจารย์หรืออาจสิเว้าหลายก็พระรูปอื่นหลวงพ่อหลวงตารูปอื่นหลวงปู่นี่ก็นั่นก็เสียดายดอกคนขับรถน่ะอยู่นำตั้งแต่พ.ศ. 49 10 กว่าปี20 ปีแล้วมันอยู่นำน่ะนะ
ค่ะ
แต่มันไปก็ให้มันไปดีซะมันก็มีเงินอยู่แสนกว่าบาทอยู่ดอก บอกเลขบ่ถือด่ามันซะแล้วด่ามันว่าได้ออก YouTube เสียดาย FC เขาเสียเงินหรอกเครียด แต่ว่ามันใจเย็นได้เสียดแล้วมันพาให้ไปเบิกเงินทำทานไปซื้อของในจังหวะไปเอาหลอดเลยเอาขอจบแค่นี้ขอให้
ค่ะ อืม
พี่น้องฟังอยู่ภาคเหนือก็ขอให้เป็นเศรษฐีสวนลำไยเด้อฟังอยู่ภาคใต้ มองกันลูกน้องไปนี่แหละก็ให้เป็นเศรษฐีสวนยางฟังอยู่ภาคกลางก็ให้เป็นนายธนาคาร ฟังอยู่ภาคอีสานก็ขอให้เป็นเศรษฐีทุกล่าลองไห้กับฟังบ่ไปใส่มาใส่ก็ขอให้รวยถือหวยขอให้ถูกอย่าลืมเด้อ878หรือว่า898ขอจบแค่นี้ตัดเล่นแน่ล่ะขอจะเลื่อนพร
ขอบคุณค่ะปู่กราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากปู่ป่าช้านะคะพี่น้องคะเอาต่องวดมือของปู่ค่ะปู่ละวาวิ่งบน8นะคะผีในป่าช้าเพิ่นมาบอก898แต่ว่าปู่ละวาโอ๊ยเก่าบ่มีดอกว่าสั่น ผีเราก็เลยให้เป็น878นะคะพี่น้องคะก็เลยได้มาเป็น898กับ878นะคะวันที่16กุมภาพันธ์พี่น้องแคปหน้าจอนะคะพี่น้องคะ เอาบัดนี้ไอ้สิให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งแนวทางของปูงวดที่ผ่านมานี่บ่เข้านะคะ ปูเราให้70นะคะพี่น้องคะบ่เข้าเสียดายเนาะพี่น้องเนาะถ้ามี0อีกตัวหนึงก็สิเป็น3ตัวเลยนะคะของปูค่ะ บัดนี้ แนวทางของคนขับรถได้บัดนี้พี่น้องคะแนวทางของคนขับรถเรารับประกัน7วิ่ง7บนล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ7กับเขามาอีหลีสำหรับบนแต่ว่าจับคู่เนี่ยบ่เข้านะคะพ่อแม่พี่น้องคะ แต่ว่า7นี่มาล้านเปอร์เซ็นต์อีหลีแม่นความเล่านะคะพ่อแม่พี่น้อง เอาอันนี้สำหรับแนวทางของปู่ป่าช้าวันที่16กุมภาพันธ์ค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะก็เลยได้ผมมาแบบบ่ตั้งใจนะคะพี่น้องคะ <laughs> เพราะว่าตัดผิด ต้องอดทนอีกโดนกว่าผมน้ำมาสีเงาพี่น้องครับผู้เฒ่าแล้วเนาะ ผู้เฒ่าแล้วผมมันสีเงายากจักหน่อยนะพี่น้องก็สิบ่ได้ผมมาไปยังสีตลอดบ่ เอาล่ะพี่น้องคะเอาบอกถึงว่าคนขับรถของปู่ป่าช้านี่เหลียตนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นกะว่า อันเจ้าของไปเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องเสียเงินว่าซั่นเราก็เลยหนีไปแล้วพี่น้องคะเราลงไปอยู่จังหวัดระนองอำเภอลานกระบือไปอยู่ในสวนกาแฟว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องคะ แต่เหลียตนเพิ่น <laughs> เฮาก็บ่รู้ว่ามันสิออกตัวใดเนี่ยแหละพี่น้องเราก็ได้มาจังซี่เนาะผีเพิ่นก็บอกเพิ่นมาจังซี่เราก็บอกเฮาจังซี่นะคะพ่อแม่พี่น้องคะก็บ่เป็นตาโทษเพิ่นดอก มันก็บ่มีผู้ใดรู้น่ะนะพี่น้องคะเนาะ แต่ว่าบ่รู้ว่าเราสิกลับมาบ่แต่ว่าเราบอกว่าเราบ่กลับมาแล้วว่าซั่นพ่อแม่พี่น้อง เอาจังได๋กะ พิจารณาเบิ่งล่ะค่ะ พี่น้องคะ สำหรับแนวทางมื้อนี้ของปู่ป่าช้านะคะ ทางช่องก็ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางคือเก่านะคะพ่อแม่พี่น้องคะ แต่ว่าถ้าจากใจจริงแอดนะคะ แอดอยากให้ลาวกลับมาพี่น้อง แอดอยากให้ลาวกลับมา เพราะว่าอยากได้แนวทางเพื่อนบ้านเนาะ ลาวบอกแนวทางเพื่อนบ้านแม่นๆ เด้ อุตส่าห์อันนั้นกันกับเอฟซีแล้วเด้พี่น้องว่า ถ้าอันเฮาได้มาเนาะ ลาวเนาะ ถ้าเพื่อนบ้านเฮาได้มาจากคนขับรถปู่นี่เนาะ เฮาสิซื้อเองว่าซั่นว่า <laughs> เฮาสิซื้อเอง พอลงคลิปก็สิลงบ่ทันดอก ให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นโทรเข้ามาถามเอาว่าซั่น พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เสียดายลาวบ่อยู่แล้ว เฮาสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้พี่น้องคะ เพื่อนบ้านเฮาสิเฮ็ดจั่งใดดี พี่น้องก็ภาวนาให้ลาวกลับขึ้นมานะคะ คนขับรถนะคะ พี่น้องคะ เอาก็มีประมาณนี้นะคะ พี่น้อง สำหรับแนวทางของปู่ป่าช้า ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะ สำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้นะคะ ขอขอบบุญขอบคุณแนวทางจากปู่ป่าช้าค่ะ พี่น้องคะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดี